Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาดูเตาอบนะ มีปัญหานะครับก็คือความร้อน ความความร้อนเนี่ยสูงสูงเกินนะเกินจากตัวนี้นะ อย่างสมมุติว่าเราตั้ง ร้อยห้าสิบนะครับมันจะพุ่งปรี๊ดขึ้นไปเนี่ยเกินสองร้อยเกินสองร้อยห้าสิบนะจริงๆแล้วมันแม็กอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเนาะ อันนี้เราก็มีตัว ที่เป็นตัววัดองศานะครับนะ ตัววัดองศานะ มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็นเตาอบไฟฟ้า ยี่ห้อ ยี่ห้อ เทคโนนะครับเทคโนนะครับซื้อมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เลยทำการถอดนะถอดโครงออกแล้วนะ ก็มาดู มาดูตรงไอ้ วงจรของมันนะ ก็มาเจอไอ้ตัวตัวนี้ครับเนี่ย เทอร์โมสตัทนะครับเทอร์โมสตัทเขาเรียกเทอร์โมสตัทเนาะคือ คือพอมันร้อนได้ที่แล้วมันจะตัดนะครับ แต่อันนี้มันไม่ตัดนะครับก็เลยมาดูตรงหน้าสัมผัส ให้เพื่อนๆดู ตรงหน้าสัมผัสนะครับปรากฏว่ามันมีรอยไหม้ มีรอยไหม้ตรงหน้าสัมผัสนะก็แสดงว่าไอตัวเทอร์โมสตัทตัวนี้น่าจะเสีย นะครับน่าจะเสียก็เลย ไปซื้อตามร้านอิเล็กทรอนิกส์มานะครับนี่ ก็เอาไปเทียบเนาะเอาถอดตัวนี้ไปเทียบนะครับอันนี้ถอดไปแล้วนะครับถอดไปเทียบแล้วก็เอามาใส่ใหม่เพื่อเพื่อนๆดูนะครับ ก็ไปซื้อมาตัวละร้อยนะครับก็จะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูว่ามันจะ ใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันเลยนะครับ อันแรกเราก็ถอดตัว ตัวตัวไอ้ตัวหมุน ตัวหมุนตัวนี้ออก ถอดยากนิดนึง วางกล้องก่อน ถอดตัวนี้ออก นะถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอดตัวนี้ออกมันก็จะมีไขควงไอ้มีสกรูอยู่ ยึดอยู่สองตัวตรงนี้นะครับ สองตัวถอดเราก็ถอดออก ถอดออกสองตัวตัวนี้ นะครับ ตัว เทอร์โมสตัทด้านในเนี่ยมันก็จะเป็น เป็นหางปลานะเป็นหางปลา นะเป็นหางปลานะครับ หางปลา เราวิธีการจำเราก็จำ คืนมาให้สุดนะครับบิดมาให้สุดนะเพราะว่า ตัวที่มันทำงานเนี่ยนะครับ มันคือคอยดัน ให้หน้าสัมผัส ห่างกันใกล้กันชิดกันเนาะตัวนี้ ถ้าเราหมุนมาสุดนะหน้าสัมผัสตัวนี้หน้า contact ตรงนี้นะมันจะห่างออก นะแต่ถ้าเราหมุนก็คือเร่งมันเนี่ย นะหน้า contact หน้า contact มันก็จะเข้าไปชิดนะครับ แต่พอถึงระดับความร้อนระดับหนึ่งแล้วที่เราตั้งไว้เนี่ยมันก็ จะตัด จะตัดเองนะหน้าสัมผัสตัวนี้มันก็จะดีดออกเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราดึงออกตัวนี้ออกก่อนนะครับ ดึงหางปลาดึงออกง่ายๆครับไม่ยากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะ
อ๋อหมีแบบนี้
ต่อไป เราก็เอาตัวใหม่มา ใส่ ก็ดู ดูว่าด้านไหนขึ้นลง บิดให้สุดบิดให้สุดหน้า contact มันจะห่าง ก็แสดงว่าเป็นจุดตำแหน่งที่ เอ่อเป็น จุดที่ ก่อนเริ่มต้นเนาะก็คือจุดสตาร์ทนะครับถ้าบิดมาสุดนะก็คืออยู่ที่ตำแหน่งที่ศูนย์เนาะ เราก็
อ๋อค่ะ
สกรูใส่เนาะ ใส่เหมือนเดิม อ่า มีปัญหาคือตัวนี้ นะปัญหาคือสกรู มันไม่เท่ากันเนาะของ ของดั้งเดิมมันอะ รูมันจะใหญ่กว่า รูมันจะใหญ่กว่า อ่าเดี๋ยวเราไปหาสกรูตัวใหม่มานะครับจะไปหาสกรูกันครับ อ่ะก็ได้สกรูมาแล้วนะครับก็ใส่ลักษณะนี้ให้เหมือนเดิมนะครับ คือด้านนี้ก็อยู่ด้าน ด้านตัวตัวข้างใน ได้สกรูตัวเป็นเกลียวปล่อยนะ โอเคใส่กันเลย ใส่ยากนิดนึงมันเป็นเกลียวปล่อย โอเคครับเสร็จแล้วเราก็ เอา สายเสียบเข้าเหมือนเดิมครับ ตัวนี้อยู่ด้านบน นี่อยู่ด้านล่าง มันจะหลวมหน่อยเดี๋ยวไปหาครีมบีบ มันไม่เหมือนของเดิมเนาะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ นี่ครับ เหมือนเดิม อ่ะโอเค โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วจะลองดูน้องครีมเสียบสิลูก เบิดตูมไหม ทดลองเสียบดูก่อน ต้องเอา อุณหภูมิ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ สองร้อยเลยเหรอ
ไม่ มันอยู่ที่ร้อยแปดสิบ
ไปดูว่ามันจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวลอง
ขีดมันจะไปอยู่ตรงร้อยแปดสิบนั่นน่ะ มันจะมีบอกตรงขีดกลางๆ
ตรงไหนร้อยแปดสิบใช่ไหม อืม
มีร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ
นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอน อุณหภูมิขึ้นนะครับว่ามันจะตัดหรือเปล่า ครับก็หลังจากที่เรา เปลี่ยนเทอร์โมสตัทนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ลองทดลองเปิดนะครับตั้งอุณหภูมิตอนนี้บิดมาที่สุดเลยนะครับ สุดเลย ก็ปรากฏว่าตอนนี้อุณหภูมิ เปิดมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับอุณหภูมินิ่งนะครับแสดงว่าเทอร์โมสตัท ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้อุณอุณหภูมิก็นิ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เปิดมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่มี ตู้อบไฟฟ้าลักษณะนี้นะครับก็ลองไปทำดูนะครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ